นะครับเบอร์17ครับบาสเพชรเกษมครับ เวลาเท่าไหร่ครับ
แดงสาย 4 9.0 ครับ
โอ้โห
นะครับแล้วก็เลน B ครับหมายเลข07ครับ
07นะครับ
ช่างชัยหนองเสม็ดครับ แค่เติมลมวิ่งจบใหม่
โอ้โห JRP
ครับ
แดงสาย4ครับผม
เวลาอยู่อันดับ2ครับช่างแดงครับ
บัตรเข้าชมขายถึงตอนไหนครับ คืองานมันอยู่ถึงตี 3ครับพี่มาตอนไหนก็100ครับ
นี่เบอร์อะไรก็ไม่แจ้งนี่เบอร์อะไร
เนี่ยเขาไม่เปลี่ยนครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ เมื่อกี้นี้ก็7เมื่อกี้นี้ก็
เมื่อกี้ก็1707นะครับ
ไม่ใช่นะคู่เมื่อกี้นี้ก็ไม่
เบรกแป๊บครับเบรกสักครู่ครับเบรกสักครู่ครับ ขอหยุดสักครู่ครับ โอ้เวลาค่อนข้างดีเลยครับ
ผิด track นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน track แป๊บนึงนะ
เราจะบังคับนะครับในเรื่องของ track นะครับรถคันหนึ่งครับ
ต้องวิ่งทั้งคู่นะครับ
ต้องวิ่ง A และ B ครับไม่สามารถวิ่ง A และ A ได้นะครับ
ครับผม
ทุกคนจะได้สิทธิ์เท่ากันครับนักแข่งทุกคน เราไม่ หมายเลข7นะครับ ช่างชัยหนองเสม็ดครับ SKS ครับ JRP DS4 แดงสาย4ครับ
ในแท็ก A ครับ
คันเดียวครับ
พร้อมแล้วนะฮะ
ตั้งสมาธิครับ ออกไม่เร็วครับ
โอ้โหออกดีเลยครับ มาดีเลยนะฮะ 8.579 ครับ
หมายเลข7นะครับ ช่างชัยหนองเสม็ดครับ SKS ครับ JRP DS4 แดงสาย4ครับ
ในแท็ก A ครับ
คันเดียวครับ
พร้อมแล้วนะฮะ